ตัวอย่างที่ 10 นะคะ x กำลัง2ลบ 3x ลบ 18 นะคะ แยกตัวประกอบได้เป็นดูเทอมหน้าก่อนทุกครั้งเป็น x กำลัง2แสดงว่ามาจากวงเล็บละ x หน้าคูณหน้า x คูณ x ได้ x กำลัง2นะคะ หลังคูณหลังดูเครื่องหมายตรงนี้ทุกครั้ง หลังคูณหลังได้ลบ แสดงว่า2ก้อนต้องมีเครื่องหมายต่างกัน ใส่ไว้ก่อนก็ได้นะคะ เป็นบวกวงเล็บหนึ่งลบวงเล็บหนึ่ง18 เหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ แยกได้เป็น1คูณ18 2คูณ9 3คูณ6เอาที่ผลต่างของมันเป็น 3 ผลต่างเป็น 3 ก็ต้องเป็นชุดนี้นะคะ พอชุดนี้ปุ๊บก็ต้องมาดูอีกว่าอะไรจะอยู่ตรงบวกและใครจะอยู่ตรงลบ หนูดูตรงกลางลูกตรงกลางเหลือลบ แสดงว่าลบต้องมีมากกว่าบวกงั้น 6 เอาไว้ที่เครื่องหมายลบและ 3 เอาไว้ที่เครื่องหมายบวก เช็คทุกครั้งนะคะ ใกล้คูณใกล้ 3x ไกลคูณไกลลบ 6x หักล้างกันแล้วเหลือลบ 3x นะคะ เท่ากับเทอมตรงกลางค่ะ